ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สบายสไตล์สายชิววันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับหอยเชอรี่กันนะครับ วันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าไม่เคยทานหรือหลายคนอาจจะบอกว่าทานไม่ได้นะครับ วันนี้จึงจะพาทุกท่านไปชมเมนูหอยกันนะครับ อย่างแรกเราต้องทำให้มันสุกก่อนนะครับด้วยการนำไปต้มนะครับ ระหว่างรอเราก็หาเครื่องเคียงกันต่อนะครับ หอยที่สุกแล้วจะสังเกตว่าฝามันจะหลุดออกนะครับหรือบางตัวอาจจะไม่หลุดก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็นำมาแกะตาแล้วก็แกะไส้ออกนะครับ หัวที่เราแกะเสร็จแล้วถ้าอันไหนมันหัวใหญ่เกินไปเราก็เอานำมาซอยให้เป็นขนาดพอเหมาะพอดีกินนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมหัวใจหลักของการทำอาหารนะครับ คือความสะอาดนะครับ อันนี้เราก็เตรียมเครื่องปรุงทำก้อยนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อเสร็จจากเมนูก้อยเราก็กลับมาทำอีกเมนูหนึ่งต่อเลยครับ นั่นก็คือเมนูส้มตำนั่นเอง ตำหอยนะครับ ไว้เสิร์ฟคู่กับก้อยหอย อร่อยจัด